ดายหญ้าด้วยกันค่ะ เช้าเช้าอากาศดี <laughs> ดายหญ้าด้วยกันนะคะ ดินเปียกน้ำค้างจะ ดายยากนิดนึง จะเปื้อน ได้แล้วก็ทรงๆ อากาศดีบ่หนาวบ่โอ้บ่ร้อน หน้าบ้านจะเป็นก้อนหินจะดายยากนิดนึง ดายเสร็จแล้วก็จะ ขุดแปลงผัก เอา เบี้ยผักลงแปลง หน้าบ้าน หน้าบ้านจะปลูก ต้นไม้สูงๆบ่ได้ จะปลูกได้แต่ผัก เพราะว่าจะปกคลุมเนาะ เมื่อวาน เมื่อวาน ฝนตกอยู่โคราช จนท่วม ทางสีคิ้วบ่ตก มืด มืดอ้อม มืดอ้อม ตกอ้อมบ้านแต่บ่ตกสีคิ้ว <laughs> งึดคือกัน ตก ตกอยู่ทางอื่นเนาะ ตกไกลไกลแต่ว่าอยู่สีคิ้วบ่ตก <laughs> ดินชุ่มชุ่มดายหญ้าจะง่าย แล้วก็เพลินนำ ก้อนหินเยอะมากเลย เวลาขุดแปลงผักต้องรดน้ำก่อนค่อยจะขุดแปลงผักได้ เพราะว่าดินจะแข็ง ดินบ่ได้ชุ่มชื้นเนาะ จะชุ่มชื้นแต่อยู่ข้างหน้าดินแต่ว่าข้าง ลงไปลึกๆมันจะแข็ง ต้องเอาน้ำรดแล้วค่อยขุดได้ เริ่มเมื่อยแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ ดายหญ้าแป๊บนึง เดี๋ยวแดดจะมา ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ